สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ สวัสดี FC สาวน้อยทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เอาภาพ น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ที่โดมนะครับ ก็ทำอะไรมั่ง ก็ตามภาพนะครับ วันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ได้ ฉลองวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วนะครับ ผมก็เสนอคลิปไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ ทำโน่นทำนี่แต่งตัวอยู่โดมเพื่อจะ รอ ทำการ check sound นะครับ แล้วก็เล่นแมวล่ามาแล้วนะครับ เมื่อคืนก็เล่นไป รอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็แจกทองไปเส้นหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะแจกอีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ ซื้อบัตรออนไลน์นะครับ ก็จะ ได้รับ แจกทองอีกเส้นหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะแจกครบ 10 เส้นนะครับ ทางออนไลน์ 5 เส้นทาง หน้าเวทีอีก 5 เส้นวัวอีก 3 ตัวนะครับ ก็ ไปรับชมซื้อบัตรจองตั๋วกันได้นะครับ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นงานใหญ่นะครับ วันสุดท้ายของการปิดวงนะครับ เพราะว่าเป็นหมอลำคณะสุดท้ายนะครับ ที่ปิดวง ในฤดูกาลนี้นะครับ เพื่อทำการ ซ้อมแล้วก็ ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์การ แสดงครับ ปรับเปลี่ยนเวที ให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ บอสโจว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ ปกติธรรมดาที่ ไปแสดงอยู่ก็เสียงก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่จะเพิ่มอีก โดยเฉพาะวันนี้ก็เพิ่ม เบส 90 กว่าดอกนะครับ แล้วก็ เพิ่มระบบแสงสีเสียงเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปรับชมกันได้นะครับ ก็คงไปงานมินิคอนเสิร์ตต่อนะครับ มีงานต่อที่กรุงเทพและ ทุกสถานที่นะครับที่จ้างไปนะครับ ก็ เฉพาะศิลปินนะครับ จะไปแล้วก็ ส่วนแดนเซอร์ก็จะฝึก ซ้อมนะครับ อยู่ที่โดมนะครับ จนถึงวันเปิดฤดูกาลทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เหมือนว่านะครับก็ต้องหาเงินเข้าวงนะครับ ก็เขาจ้างไปที่ไหนก็ต้องไปตลอดนะครับ ก็ต้องทำงานเหมือนเราทุกวันนะครับก็ต้องทำงานทุกวันนะครับ ถึงจะมีเงินเข้าวง ก็เป็นอะไรที่ บอสโจ จัดสรรไว้หมดแล้วนะครับ ก็คอยไปติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel เลยนะครับ ขอบคุณ ภาพจาก ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณบอสโจขอบคุณเสี่ยนนท์ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งครับ ที่ เอาภาพมาสวยๆมาให้ชมกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ผู้หอบฝัน มาลัง หาน